เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าสินค้า 5 ประเภทของปีนี้ที่ราคาโคตรต่ำหรือบางตัวเลิกซื้อไปแล้วมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลย มาที่ตัวแรกก่อนเลย ปีนี้เศษเหล็กครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่าราคาปีนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เนาะมีสถานการณ์เยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตึกถล่มด้วยเรื่องของการตรวจสอบคุณภาพเหล็ก เรื่องตรวจสอบของอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ เรื่องของมอกด้วยนะครับ นี่ยังไม่รวมกับเรื่องพวกกำแพงภาษีของสหรัฐอเมริกา หรือในเรื่องของเงื่อนไขของยุโรปอีกนะ ปีนี้เนี่ยเหล็กเนี่ยเป็นสินค้าตัวแรกที่ผมว่าราคาเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวตามผมมาไปดูตัวที่ 2 กัน ตัวที่ 2 กระดาษครับ ปีนี้ครับต้องบอกว่าอีคอมเมิร์ซอ่ะแม่งโคตรบูมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเอเชียเป็นในอาเซียนนะครับหรือเป็นทั่วโลกอีคอมเมิร์ซโคตรบูมเลย แต่ราคากระดาษนะครับ ปีนี้ค่อนข้างต่ำนิดนึงนะครับ เพราะว่าปัจจัยนะครับมาจากการที่นะครับต่างชาติเนี่ยเขาก็มีการนำส่งพวกสินค้าพวกนี้เข้ามาเป็นวัตถุดิบภายในประเทศด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ supply จากนอกประเทศเข้ามา มีทั้งในไทยด้วย เพราะฉะนั้นราคาตัวนี้พอมันแข่งขันกันระหว่างในไทยกับต่างประเทศเนี่ยราคา supply จากต่างประเทศอะราคามาใกล้กับประเทศไทยมาก เพราะฉะนั้นกระดาษปีนี้ราคาไทยโคตรถูกครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับที่ปีนี้ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่พวกตระกูลเศษแก้วเนาะปีนี้เศษแก้วนะครับผมต้องบอกงี้ว่าราคาลงแม่งแต่ต้นปีนะครับจนมาถึงณปัจจุบันเนี่ยยังลงต่อเนื่องอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ก็ต้องคอยติดตามข่าวสารกันว่าเศษแก้วนะครับจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมมองว่าช่วงปีนี้ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ตัวอื่นยังทรงๆพอไปได้นะครับสามารถสอบถามราคากันมาได้ตลอดเลย